น้ำลงพี่น้องจ๋า น้ำมันลง เนี่ยน้ำลงบักหลายเลย น้ำ ตั้งแต่เมื่อวานนี่น้ำอยู่พี่ดิ น้ำอยู่เทิงเทิงไป วันนี้น้ำมันลดไง น้ำมันลดเรือก็เลยลดน้ำ <laughs> จอยป้ามาเมืองเรือ เห็นปะ น้ำลดลงบักคักเลยพี่น้องเอ้ย คล้องถึงมาจอดเรือไว้ น้ำลดน้ำลด เออน้ำลดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น ปกติเมื่อวาน ยายจอยมาน้ำอยู่เทิงพี่ที่พี่น้อง มื้อนี้น้ำลดเลย มาอีกทีหนึ่งพี่น้อง ที่สามารถ เข้าถึงน้ำทะเลได้ นี่ เออ ฮะ ปวด อุ้ยท่าดอกท่าเรือพี่น้อง หามาเมือง อืม หามาเมืองป้ามาเมืองน้ำทะเล อืมท่าเรือพี่น้อง ถ้าผู้ใดสิขี่เรือ เพิ่นก็มีบริการให้ขี่เรือเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจัก จักอ้อยยายจอยบ่รู้จักแต่มื้อนี้น้ำลดพี่น้องจ้ะ น้ำลดน้ำลดมื้อนี้ ห้ามบวกเด้อพี่น้อง แม่นห้ามบวกเบิดเด้อพี่น้องบ่ทันได้ฮอดเขตแดนเด้ออยู่ยัง ยังบ่ทันได้ฮอดอันเห็นเขตแดนเด้อพี่น้องแต่เขตแดนก็อยู่ไกลอีกเนาะอืม เมืองเขตแดนก็อยู่นึงอีกแต่ว่าห้ามบวกนี่เพิ่นสิเป็นทะเลเนาะ นี่ทางพุ่นก็เห็นอยู่พุ่นมีแต่ท่าเรือเด้พี่น้องไกลๆพุ่นอืม ไกลๆพุ่นก็ท่าเรือ เมืองห้ามบวกเด้อพี่น้อง น้ำลง น้ำมาลงแต่ว่าท่าเรือนี่เรือหลายหลายทางพุ่นเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเด้อ ยายจอยว่าสิไปเมืองแต่ว่าสิพาไปหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นพาไป พี่เคยเพิ่น เพิ่นสิพาไปแต่ว่า มันมีหลายจุด ทะเลทะเล ทะเลฮัมบวก เพิ่นก็สิมีโรงแรมอยู่เด้อพี่น้องหมองเนี่ย มันสิมีหลายหม่องให้เมืองเนาะทึ่งสวนผลไม้เด้อพี่น้องหม่องเที่ยวเนาะ น้องเมืองต้นบักเชอรี่ เชอรี่เต็มต้นนี่พี่น้องนี่ เชอรี่หลายคักหลายแหนงนี่ แดงเต็มต้นนี่พี่น้องจ้า หลายคักว่ะ ป๊าด อยู่ติดทะเลนี่แหละพี่น้อง อืม มึงเนี่ย เป็นผอกเป็นพ่วงอยู่พี่น้องบักเชอรี่ไหม หลายคัก เออเออ มีแต่เชอรี่เลยพี่น้อง เต็มเลยนี่ เออเออ ได้เชอรี่ฟิน ฟินเชอรี่ก็ อ่ะ บักเจือนบักเชอรี่พี่น้อง อ่ะ พี่น้องแพ เพิ่นให้เรือมาจอด ห้ามบวกเด้อพี่น้องทางผมเป็นห้ามบวก พุ่นมองไกลๆอยู่นะมันห้ามบวกเด้อพี่น้อง ห้ามบวก มันก็สิมีแพ ให้คนลงไป นี่ แพเด้อพี่น้อง นี่ นี่คือแพ เพิ่นก็สิไปย่ามเรือมาจอดท่ามันก็สิ ให้คนคืนเนาะ ห้ามบวกอยู่ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นสิไปห้ามบวกพี่น้องได้ว่าไปในเมือง มื้ออื่นไปห้ามบวก มื้อนี้เที่ยวแถวอัน สตาร์ทเทนไปซะก่อนสิมื้อวานนี้ยายจอย พาไปในเมืองในอันนั่นเพิ่นเนาะ เมืองสตาร์เทนเมืองปลูก ผลไม้ อืม เมืองปลูกผลไม้เนาะพี่น้องเนาะ ทะเลอยู่ทางพีเด้อพี่น้องทางที่ว่าเรือใหญ่ที่ยายจอยไปถ่ายทะเลอยู่ทางนั้น มันก็สิอันเรือมันก็สิผ่านมานี่เนาะเขาห้ามบวก เขามา ทางแต่ว่าทะเลอยู่ทางผีเด้อพี่น้อง ทะเลอยู่ทางบน
Friday, Saturday.
แต่ว่าบ่ฮอดทะเลง่ายเด้อันที่เพิ่นจอดนี่คือที่หมองจอดเรือเขาทาเตือทาเรือเนาะ แต่ว่าทะเลเลยไปอีกเด้อพี่น้องหมองใดยายจอยบ่รู้ดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นอธิบายเนาะค่ะเนาะ ยายจอยก็เลยมาเว้าให้ฟัง นี่ เป็นคือบ้านเฮาไหมเป็นหาดอ่าวนั่นอ่าวนี่ไหมที่ว่าเรือใหญ่เพิ่นเข้ามาไหมนี่ไหมเนี่ยคือกัน เขาท่าเรือนั่นท่าเรือนี่เนาะ ท่าจอดเรือได้อพี่น้อง ท่าจอดเรือ เพิ่นสิเอาเรือของ มาจอดไว้นี่หมองนี้เรือน้อยเด้อพี่น้องเด้อเป็นท่าจอดเรือ